สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมต้นสนครับ ถ้าถามถึงป่าสนที่สวยงามแล้วนั้น หลายคนคงจะนึกถึงเกาะนามิของแดงกิมจิเป็นอย่างแน่นอน แต่ใครจะรู้ไหมว่า ที่เมืองไทยนั้นก็มีป่าสนที่สวยงามแบบนั้นเหมือนกันครับ และอยู่ที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ กับสวนสนบ่อแก้วที่เที่ยวที่เรากำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวกันใน อี พี นี้ครับ สวนสนบ่อแก้วที่เที่ยวเชียงใหม่ถ่ายรูปสวยๆ feel เกาหลีโรแมนติกสุดๆไปเลยครับ สวนสนบ่อแก้วเป็นผืนป่าสนขนาดใหญ่ที่ปลูกออกมาอย่างเป็นระเบียบและกว้างขวาง แนวต้นสนที่สูงตระหง่าดึงดูดนักท่องเที่ยวและช่างภาพให้มายังพื้นที่ธรรมชาติอันงดงามแห่งนี้อยู่เสมอๆ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยได้มาเที่ยวสวนสนแห่งนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ หรือว่าท่านที่กำลังเดินทางถนนเส้นนี้พอมาถึงสวนสนบ่อแก้วก็แวะมาจอดรถพักผ่อนถ่ายรูปสวยๆเช็คอินกันได้นะครับ ไปชมบรรยากาศในสวนสนบ่อแก้วกันต่อเลยครับ